ลิ้นติดโปรแฟร์สวัสดีค่ะสวัสดีโอ้โห
สวัสดีค่ะชาวข่าวสามสีนะคะ
ตอนนี้เราอยู่กับอาหารส่วนหนึ่งนะคะ ในงานลิ้นติดโปรแฟร์ 22 กันยายนนี้ถึง 1 ตุลาคมนี้ที่เซ็นทรัลคอร์ทชั้น 1 ศูนย์การค้าแฟชั่นไอส์แลนด์
ต้องบอกว่านี่คือ 2 ในกว่าพันเมนูนะคะ เริ่มจากร้านแรกเลยอุไรรัตน์เชียงใหม่
นี่เลย
เป็นร้านที่เราคุ้นเคย เพราะว่าเขาก่อตั้งมากว่า 10 ปี และที่สำคัญนะ สูตรต่างๆเนี่ยถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นเป็นสไตล์ homemade และอาหารเขาสดใหม่ทุกวันนะคะ
โปรโมชั่นในงานเขาก็เลิศมาก ซื้อแคบหมู 100 บาท แถมฟรีน้ำพริกเผาเห็ดหอม 1 กระปุกค่ะ
อยากจะให้เห็นเมนูเด็ดของเขานะคะ เป็นไส้อั่วสมุนไพรเนื้อแน่นมันน้อยครบเครื่องสมุนไพร
โอ้โห แน่นมากคุณท็อป
เวลาทานเนี่ยมันได้รสสัมผัสไม่พอกลิ่นดีมากเป็นหอมกลิ่นเตาถ่านนะคะ ทานคู่กับน้ำพริกหนุ่มนี่โอ้โห สูตรเด็ดเผ็ดจัดจ้านนะคะ
พูดมากๆพูดมากๆเนื้อละมาทางฝรั่งบ้างคุณท็อปขาอันนี้ค่ะเป็น Chef's Table To Deliver by Chef Gor นะคะ ไปทุกงานขายดีมากๆ คนต่อแถวกันมากๆเลย ซุปเห็ดทรัฟเฟิลทำมาจากครีมสดแท้ๆ ปรุงสดด้วยเกลือชมพู น้ำมันมะกอกและ black truffle homemade ของทางร้านเลยค่ะเรียกว่าเป็นทรัฟเฟิลแท้ๆเลย
โอ้โหแล้วนี่โอ้โหดูความ black truffle ของเขานี่
คุณดู
รสชาติเขาจะหอมกลมกล่อมหอมละมุนเดี๋ยวดิฉันจะลอง
ลองไปไงสดชื่น
ทานคู่กับสเต็กได้นะ อันนี้คืออะไรครับคุณก้อง อันนี้ของเขาก็เด็ด
อันไหนคะอันนี้ก็คือเนยทรัฟเฟิลให้ดูเนยทรัฟเฟิลนี่คือเนยสดนะคะ ตอนเช้าๆคุณกินนะ โอ้โหเลิศมาก การันตีเลยค่ะว่าคุณจะต้อง fresh สดชื่นมากๆ ไม่ว่ากลางคืนคุณทำงานอะไรเหนื่อยๆมา คุณกินซุปทรัฟเฟิลตอนเช้ารสชาติดีมาก
หอม
ก่อนใส่บาตรตี 5คุณกินก่อนไปใส่บาตรได้เลย เจอกัน 22 กันยายนนี้ถึง 1 ตุลาคมนี้ที่ลิ้นติดโปรแฟร์ที่ไหนคะ
เซ็นเตอร์คอร์ทชั้น 1ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์ค่ะ
แล้วเจอกันนะคะ
อย่าพลาดนะคะ อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย เด็ดจริงๆอ่ะ